เราตั้งค่าของความสุขกับชีวิตไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่ลูกมาตรงตามเวลาที่เรากำหนดไว้ว่าต้องมาตามเวลานี้แล้วเขาไม่มาตามเวลานั้นความทุกข์จึงเกิดขึ้นแล้วเราก็นั่งมองนาฬิกาถึงในเวลาช่วงที่เขาจะต้องมานาฬิกาไปถึงเข็มบอกเวลานั้น แล้วเขาไม่มาเอาแล้ว
ค่ะ
กระสับกระส่าย
ใช่ค่ะ
เราเอาเงื่อนไขของเวลามาสร้างความสุขความทุกข์ในชีวิตของเราเราสร้างตัวตนคือสร้างข้อกำหนดบางอย่างให้เป็นไปตามที่เราต้องการแล้วเข้ามาตรงตามเวลาเป๊ะโอ้โหลูกเราเป็นคนดีเชื่อฟังพ่อแม่ เบิกบานใจมีความสุขว่าเราได้ลูกที่ดี พอเขาคลาดเคลื่อนไปจากเวลาที่เรากำหนดปั๊บชักจะมีนิสัยเลวแหลกแล้วลูกเราเนี่ย
ถ้าเลยค่ะ
แทนที่จะตั้ง จิตอนุเคราะห์บุตรด้วยน้ำใจอันงามว่าขอให้บุตรเราจงมีความสุขขอให้บุตรเราจงมีความเจริญขอให้บุตรเราจงพ้นทุกข์ขอให้บุตรเราจงอย่าได้ประสบกับสิ่งที่เป็นเรื่องเลวร้ายเลยขอให้พ้นจากอุบัติเหตุพ้นจากเรื่องราวเลวร้ายทั้งหลายน่าจะตั้งจิตอย่างนี้มีแต่คิดจะว่าจะถูกอุบัติเหตุจะถูกรถชนจะถูกคนนั้นทำร้ายจะถูกคนนี้ทำร้ายไปคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีเลยเนี่ยซ้ำทุกข์เข้าไปอีกเลยเนี่ย
ค่ะ ถูกค่ะ
ซ้ำเข้าไปอีกธรรมนุษย์เราเนี่ยถนัดเหลือเกินสร้างทุกข์ให้กับตัวเองเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเราเอาตัวเราไปฝากไว้กับสิ่งภายนอกหมดเลยเอาความสุขความทุกข์เราไปฝาก
ค่ะ
กับสิ่งภายนอกโดยความเป็นแม่เอ๊ะเราจะปล่อยปละละเลยลูกอย่างนี้เหรอเนี่ยคนต้องดูแลต้องบอกเขาต้องแนะนำเขาเราก็ต้องมามองความเป็นจริงด้วยความเป็นแม่น่ะมีอยู่จริงๆแต่ความเป็นจริงในสิ่งที่เขาเป็น มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งมองดูความเป็นจริงให้ไม่ได้เอาความจริงที่มันเกิดปรากฏเนี่ยเป็นเครื่องฝึกฝนตัวเราเองอ๋อเราเองนี่ต่างหากที่ไปตั้งค่า ให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการ การตั้งค่าเหมือนกับตั้งเวลาให้ตัวเองมีความทุกข์ เหมือนกับเป็นการ เข็มนาฬิกาที่ตั้งเวลาปลุกพอถึงเวลานี้ไม่มาปั๊บ ความทุกข์ดังเป้งขึ้น ก่อนหน้านี้ยังไม่เท่าไหร่เราไปสร้างทุกข์ขึ้นมาเอง ต่างหากเขาไม่เข้ามาบ้านก็คือเขาไม่เข้ามาบ้านแต่เราไปสร้างความทุกข์ขึ้นเนี่ย ไร้ประโยชน์มากเลย เราก็เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์อันนี้นอนก็ไม่หลับเสียสุขภาพ